สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เป็นจังไดท่านผู้ชมฮานอยมัดรวม สองสามมื้อมานี่ กินยากแท้ท่านผู้ชมฮานอยมัดรวม เขามือละคู่ เขามือละคู่ไหมท่านผู้ชมมือละรอบไหม สามหน่วยไหมท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเป็นแนวทางท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านด้วยค่ะเด้อ เมื่อวานนี้ผลฮานอยก็ มารอบกาชาด สี่หก ปกติหกเจ็ดเด้อท่านผู้ชมโชคหมานกันบ่ เด่นสี่กับห้าวิ่งสี่รูดสี่สี่กับห้ามาอยู่แต่ว่าสี่กับห้าบ่มีคู่จับเด้อท่านผู้ชม อ่าสี่จับคู่ได้อยู่ท่านผู้ชมรอบกาชาด อ่าหากท่านใดลงรอบกาชาดก็ยินดีนำ เพราะว่ารอบกาชาด เจาะแตก รอบอ่าปกติหกเจ็ด เมื่อวานนี้เข้าตัวตรงทั้งหมดเลยนะคะเนาะ สี่หกกับหกเจ็ดหกเจ็ดรอบปกติสี่หกรอบกาชาด รอบกาชาดนี่บ่เน้นปานใดเด้อค่ะเด้อเน้นก็คือพิเศษปกติ วี ไอ พี อ่ะท่านใดถือยินดีนำท่านผู้ชม เมื่อวานนี้แอดมินหน่อย เบิ่งแนวทางตัวเลขก็ เป็นตะมาคู่เดียว กับแม่นอีหลีท่านผู้ชม มาได้ก็ อย่างต่ำกะหนึ่งคู่เด้อใครอยู่เมื่อวานนี้มาสองรอบ รวมกับกาชาดนำเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูหน่อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ แอดมินหนูหน่อยนำแน่เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดบ่ทันเข้ากลุ่มท่านผู้ชม อ่าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะคะเนาะ เข้ากลุ่มไลน์ฟรีทักไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้านะคะ เอ็น โอ โอ เด้อท่านผู้ชมบ่แม่น เอ็น ศูนย์ ศูนย์ เด้ เป็นพิมพ์เล็กนะคะไม่ใช่พิมพ์ใหญ่ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็แอดมินหนูน้อยก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่ได้ร่วมทำบุญสมทบ ทุนสร้างประตูโขงเข้ามาเด้อค่ะเด้อยอดที่คุณพ่อคุณแม่โอนมาแอดมินหนูน้อยก็โอนไปทางบ้าน อ่าส่ง มอบ ทาง วัด มื้อนี้เนาะค่ะเนาะมื้อวานนี้แห่มื้อนี้ก็ ถวายท่านผู้ชม อ่า ร่วมยอด ทั้งหมดเมื่อวานนี้ท่านผู้ชม ร่วมยอดเบ็ดเสร็จนะคะเนาะ อ่า รวมยอดเบ็ดเสร็จ สาย รวมยอดเบ็ดเสร็จทั้งหมดทั้งมวลยอดรวมทั้งเบิดเด้อท่านผู้ชมรวมอ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แอดมินน้อยๆแล้วก็พ่อแม่พี่น้องทางบ้านนำ รวมทั้งหมด ยอด ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเดี๋ยวค่ะเด้อเดี๋ยวแอดมินขึ้นหน้าจอให้ท่านผู้ชม รวมยอดกฐิน อ่าต้นของพ่อแม่พี่น้อง ที่ได้ร่วมสมทบทุนมากกับแอดมินหน่อยรวมบุญนำกัน ยอดรวมทั้งหมดนะคะคือ ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาทเด้อค่ะเด้อ แอดมินหน่อยก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ อาบัดที่นี้ท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่อยากจะร่วมบุญสมทบทุน อ่าต่อไปแอดมินหน่อยก็เปิดรับเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อสมทบทุน อ่าสร้างประตูโขงจนกว่าสิแล้วเสร็จท่านผู้ชมเพิ่นว่าอ่ารับจนกว่าจะถึงเดือนห้าเดือนหกพุ่นละท่านผู้ชมปีหน้า อ่า รับยอดไปเรื่อยๆท่านผู้ชม หากท่านใดที่สนใจอยากจะร่วมบุญนำกะ ทักไลน์ อ่า เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า หรือว่าโทร ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ อ่ารอบต่อไป ก็จะไปถวาย ปีหน้าพุ่นละท่านผู้ชม สงกรานต์ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะร่วม สมทบทุนกะ ร่วมสมทบทุนมาได้เรื่อยๆเลยเด้อค่ะเด้อร่วมสมทบทุนสร้างประตูโขงนะคะณวัด อรัญทการามบ้านโนนม่วงหวานตำบลคำเลาะอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะฮานอยมัดรวม บ่โชคบ่หมานปานใดเนาะท่านผู้ชมฮานอยมัดรวม เขามือละคู่ มือละรอบท่านผู้ชม มื้อนี้มาตามกันต่อเนาะค่ะเนาะ เลขเด่นบ่หลุดดอกท่านผู้ชม เลขเด่นแอดมินหน่อยสองตัว หลุดยาก หากคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่มีเลขเด่น ก็มาเอาเลขเด่นแอดมินหน่อยไปเจาะใส่เบิ่งเด้อท่านผู้ชม เลขเด่นจับวินวันนี้นะคะ แปดเก้าสาม สี่ศูนย์สอง เด่นแปด กับเก้า เมื่อนี้เลขเด่นในตาราง มาเด่นอยู่ดิท่านผู้ชม หลักกับมาชนลายตัวพร้อม วิ่งเก้ารูดเก้านะคะ สิบห้าคู่วินนะคะแปดเก้า แปดสาม แปดสี่ แปดศูนย์ แปดสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าศูนย์ เก้าสอง สามสี่ สามศูนย์ สามสอง สี่ศูนย์ สี่สองและศูนย์สองนะคะ อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ ฮานอยมัดรวมท่านผู้ชม สี่รอบเน้น พิเศษปกติและ วี ไอ พี นะคะ สี่รอบ ก็คือกาชาดพิเศษปกติ วี ไอ พี เด้อค่ะเด้อ อ่าเด่นแปดกับเก้าวิ่งเก้ารูดเก้านะคะ เด่นประจำวัน ชนเก้าชนสามชนศูนย์ แล้วก็ชนสองนะคะ เมื่อนี้กนามีลุ้นเด้อท่านผู้ชมเลขเด่นประจำวัน ค่อนข้างมาชนกับเลข เด่นเนาะค่ะเนาะ เก้าชนกับเด่นประจำวันสามก็ชน หกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะเก้าศูนย์ เก้าสอง แปดสอง สามศูนย์ แปดสามและเก้าสี่ สองคู่วัดใจนะคะเก้าสี่ เก้าศูนย์นะคะ เอาแคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ อย่าลืมเด้อท่านผู้ชมเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ แอดมินหนูหน่อยนำเลยเด้อค่ะเด้อกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม เอาต่อมาก็จะเป็นชุดสามตัว สามตัวยี่สิบคู่เอาถ่ายคลิปผู้ใดสิสั่ง กาแฟยาสีฟันสบู่ เซรั่ม โทรสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ มีโมโนกับเขาชะงุ้มโมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณ เขาชะงุ้มแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืดยาสีฟันสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะ แล้วก็สารสกัดจากสมุนไพรสิบแปดชนิด เซรั่มเด้อค่ะเด้อเซรั่ม สำหรับท่านใดที่มีปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำ มีร่องน้ำหมากลึกเนาะท่านผู้ชมก็มาสั่งเซรั่มนำแอดมินหนูน้อยไปใส่เด้อค่ะเด้อช่วยบำรุงผิวหน้าให้แข็งแรง รูขุมขนกระชับนะคะหน้าเด็กลงอ่าแล้วก็สบู่สมุนไพร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ชะเอมเทศนะคะล้างหน้าถูตัวได้ก้อนละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่าเซรั่มขวดละสองร้อยห้าสิบบาทสองขวดสี่ร้อยบาทส่งฟรีนะคะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคหมานทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ